สดกว่านี้ก็ในทะเลเลยครับ
นี่ แซ่บมาก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel วันนี้นะคะ ทุกคนเราอยู่กันที่ชลบุรีนะคะ ทุกคนพอดีมาสะดุดร้านหนึ่งที่เขามีแบบซาชิมิหอยเชลล์อันนี้เหมือนไม่เคยกินนะคะ ทุกคนเป็นครั้งแรกในชีวิตเนาะจริงๆเขาก็มีหอยมะระด้วย ที่เขาแบบทำแบบว่าเก่งมากๆค่ะทุกคน อันนี้คือถ้าเราจะทานสด แนะนำให้เอาตรงสีส้มๆเขาเรียกว่าอะไรคะพี่
ใช่ครับ อันนี้เป็นพวกขี้ครับ กับพวก พวกตับ เอ็นหอยใช่
เป็นเอ็นนะคะออก แต่ถ้าสุกทานได้ใช่ไหมคะ
ถ้าสุกทานได้ครับ
ดูความสด สายดิบอย่างเราไม่พลาดนะคะ สดมาก กับขอโทษขออภัยคนที่ไม่ทานดิบอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้ ขอโทษได้หลายด้วยจ้างดดราม่านะจ๊ะนี่อันนี้สดมากดูความแบบว่า
นี่นะครับ
ยังอ้าอยู่เลยอะที่เจ้าของร้านเขาใจดีด้วยนะคะทุกคนแบบให้ถ่าย แล้วก็ถ่ายให้ด้วย บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะทุกคนเป็นเวลาหกโมงเย็นเนาะลมกำลังแบบว่าชิลๆเลยนะคะทุกคนใครแบบว่าผ่านไปผ่านมาเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยใครอยู่ใกล้กรุงเทพก็มาเที่ยวได้นะคะ วันหยุดใกล้ๆเลยที่เขาทำแบบนี้เลย
ลมมันแรง
ปกติพ่อค้าบอกว่าจัดร้านจัดเต็มกว่านี้ แต่วันนี้พอดีลมแรงก็เลยไม่ได้จัดเต็มเท่าไหร่
ใช่ครับ จะมีอ่างปลาหมึกใหญ่ ๆ แล้วก็วิ่ง
อ๋อหมึกช็อตก็มีเหรอ
ใช่ มีทุกอย่างครับ
จัดเต็มคนนี้
ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายได้ได้โอเคขอบคุณนะคะนี่ร้านทำสะอาดมากพ่อค้าใส่ถุงมือถุงมืออย่างดีนะคะ ทุกคนเป็นตาแสบจ้ะความใสนะคะ ความแบบว่าขาวๆเลยนะสดมาก
แน่นอน
ตักจากตู้สดๆพ่อค้าบอกว่าไม่สดไม่ขาย
สดกว่านี้ก็ในทะเลเลยครับ
นี่ นี่ค่ะทุกคนซาชิมิหอยเชลล์ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันค่ะ อันนี้หมวยไม่เคยกินนะคะ ทุกคนครั้งแรกในชีวิตเนาะ อืมมีแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วย แซ่บๆน้ำกันด้วยจ้า อืม อืม ไม่เหนียวค่ะทุกคน อ่อนๆ อร่อยมาก ไม่คาวด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวหมวยจะกินแบบนี้ เทอย่างนี้เลย นี่ ตักกินเลย อืม <laughs> อร่อยมาก ไม่เหนียวอ่ะ มันอ่อนอ่ะ แซ่บจ้ะ ราดแบบนี้ไปเลยค่ะ จุใจ อร่อยมากอ่ะ อุ้ยห้ามพลาดเลยนะทุกคนต้องมาตำนะคะ อืม น้ำจิ้มคือแบบว่า เปรี้ยวๆเผ็ดๆ แซ่บมาก อืม อืม อันนี้สามชิ้นนะคะ ทุกคนกินคำเดียวไปเลย จุกๆ อืม ฟินมาก อร่อยค่ะ อืมแซ่บแห้งจ้ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ ซาชิมิหอยเชลล์นะคะ อร่อยมากต้องมาตำบอกเลยว่าต้องมาตำนะคะ ร้านเขาจะอยู่ที่แบบสะพานใหม่ชลบุรีนะคะ ใครอยากมาทานก็ตามมาได้เนาะ แล้วก็ แนะนำให้มาช่วงเย็นๆแบบนี้นะ จะได้ไม่ร้อนเนาะค่ะ แล้วก็แบบว่านั่งดูพระอาทิตย์ตก บรรยากาศทะเลแบบนี้ชิลมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจเช่นเคยนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้หมวยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย